สวัสดีค่ะจากสวนลุงเสริมนะคะ วันนี้ค่ะ ทุเรียนเรากำลังแพ็คกล่องจะส่งทางไปรษณีย์นะคะ ส่งให้ลูกค้าที่ รอรับอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะ สวนลุงเสริมมีส่งทางไปรษณีย์ส่งออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรสั่งทางเฟซสวนลุงเสริมหรือเพจสวนลุงเสริมได้นะคะ ไปรษณีย์จะมารับอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้ากรุงเทพก็จะอยู่แค่วันเดียวนะคะ แต่ถ้าหาก ต่างจังหวัดก็คือเชียงใหม่หรือใต้อย่างเงี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สองวันถึงค่ะ ตอนนี้ทุเรียนสวนลุงเสริมเริ่มออกแล้วนะคะ ออกมาได้รุ่นหนึ่งแล้ว เหลือรุ่นสองกำลังจะเริ่มทยอยตัดนะคะ มีเพียงพอแก่ลูกค้าทุกคนนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาทานมาชิมได้นะคะ สวนลุงเสริมก็จะเปิดทุกปีนะคะ ประมาณเดือนมิถุนายนจะเยอะลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามานะคะ แต่ตอนนี้เราก็เว้นระยะห่างกันนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรอง อ่า มีจุดคัดกรองให้ลูกค้านะคะ ความปลอดภัยและดูแดดนะคะ แดดที่สวนลุงเสริมอยู่ที่ สี่สิบ องศานะคะ ตอนนี้ เงาะทุเรียนภูเขาไฟนะคะ เงาะภูเขาไฟ เงาะสดๆเลยนะคะ เก็บมาใหม่ๆเลย สดๆเลยนะคะ ทุเรียนก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะชะนีนะคะชะนีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้เป็นชะนีนะคะ ทุเรียนนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ทางสวนก็จะเตรียมทุเรียนไว้รองรับลูกค้านะคะ ลูกค้ามาเยอะตอนนี้ทางสวนก็กระจัดกระจายนะคะ วางแผงตั้งแต่จุด ถึงสวนลุงเสริมแล้วเราก็จะวางมาเรื่อยๆเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าแออัดนะคะ เราก็กระจายไปตรงนี้เป็นของสวนลุงเสริม โดยตรงเลยนะคะ ไม่มีที่อื่นนะคะ สวนลุงเสริมตัดจากต้นจากสวนของสวนลุงเสริมไม่ได้รับที่อื่นมาเลยค่ะ เพราะว่าสวนลุงเสริมมีอยู่ที่ยี่สิบไร่นะคะ ตัดมาขายวางแผงตรงนี้ทุกปีค่ะ ลูกค้าที่เคยมาทานก็จะรู้นะคะ อันนี้ชิมเงาะสวนลุงเสริมก็จะกรอบหวานมันอร่อยนะคะ นี่นะคะ อ่าลูกค้าก็เริ่มจะเข้ามาตอนนี้ก็คือ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะ ลูกใหญ่ อันนี้อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดโล แต่สุกพร้อมทานแล้วค่ะกรีดมาเนื้อจะบางมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีการแพ็คกล่องไปเรื่อยๆนะคะ ส่งให้ลูกค้า นี่นะคะ ใครที่มาไม่ได้ก็โทรสั่งทางเฟซทางไลน์ได้นะคะ ส่วนลุงเสริมจะบริการส่งนะคะ อย่างที่พูดไว้คือไปรษณีย์จะมารับที่สวนโดยตรงเลยนะคะ จะส่งทุกวันจันทร์อังคารพุธแค่นั้นนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้ทางเพจทางเฟซได้นะคะ ห้องแชทจะมีแอดมินบริการ ตอบคำถามให้แก่ลูกค้าอยู่ตลอดนะคะ นี่นะคะ โอ้ยแต่นี้ภูเขาไฟแท้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้เพี้ยมันกินนะคะ เพี้ยมันกินเฉยๆนะคะ แต่ข้างในเหลืองสวยมากเลย นี่นะคะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สองโลครึ่งนะคะ เนี่ย สองโลครึ่ง ลูกใหญ่มากค่ะ กลมสวยด้วย สองโลครึ่งก็ไม่กี่บาทเองนะคะ อยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทเองนะคะ ไม่แพงเลยกินคุณภาพได้คุณภาพเน้นๆเลยนะคะ เชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สวนลุงเสริมนะคะ สวนลุงเสริมก็เปิดบริการลูกค้าและต้อนรับลูกค้าทุกปีนะคะ แต่ปีนี้ก็ขอให้ลูกค้าสวมแมสทำตามมาตรการของรัฐเราด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามสวนลุงเสริมมาตลอด แล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆทุกปีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ